โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับวูคอง Channel เช่นเคยครับ อยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คตามหา นิโก้ วิลเลียมนะครับทุกคน ก่อนอื่นเราก็ไปเปิดแพ็คก่อนนะครับ signature ของช่องเรา ขาดไม่ได้ครับต้องเปิดแพ็คก่อนนะครับผม แพ็คก็คือผมจะเปิดแพ็คสามพันนะทุกคน สามพัน เพชรแดงนะครับ ผมหาก่อน สามพันเพชรแดง ของไอโคปาก็น่าเปิดนะ แต่ผมไม่เปิดผมเอาของยูโรดีกว่า เพื่อเอาไปเทรดเอาเทรดนักเตะนะครับ เนี่ยครับสามพันเพชรนะครับทุกคน ไปครับไปดูกันครับว่าผมจะได้ตัวดีไหม อันแรกก็เปิดทิ้งไปก่อนครับ เปิดเกลือทิ้งไปก่อน อันที่สองครับทุกคน สามแสงทะแยงมุมเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งครับทุกคน สองนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวดีไหม ได้ดีไม่ได้ดีผมก็ไปเทรดเหมือนเดิมครับ สามครับไปครับ ไม่รอช้าทุกคนไปเลยครับ เน็ตผมก็จะช้านิดนึงนะทุกคน โทษด้วยนะครับ ไปครับ ธงชาติอะไรไม่รู้ครับ อาร์ เอ็ม ครับทุกคน เก้าหกครับ เอาไปเทรดครับ เอาไปเทรดทุกคน ไปครับ ไปเทรดกันครับว่าผมจะได้ตัวดีไหม ตัวที่ผมจะไปเทรดก็ไอ ยูโรทุกคน ยูโรเนี่ยครับ ช่องสุดท้ายนะ ยูโรที่มันมาใหม่ ยูโร อะไร เอ็ก ไอ อะไรไม่รู้ ผมก็อ่านไม่ออกนะทุกคน เนี่ยครับ เก้าเก้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนะ ตามหา สุดยอดดาวรุ่งนะทุกคน เนี่ยครับ ซึ่งนักเตะผมก็ครบนะ ผมใช้เก้าเก้าหนึ่งตัวนะ ผมจะเอา ไอ้นี่ไปเทรดเลยนะทุกคน ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะเก้าเจ็ดนะครับ สองตัว ผมใช้เก้าเจ็ดกับเก้าแปดนะทุกคน เอา เก้าเจ็ดเก้าเก้าทุกคน โรดี้นะ ดีไหม ไม่ดี เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแปดนะทุกคน นี่ก็เก้าสี่ของยูโรนะ สี่ตัวครับ เพื่อเอามาเทรดนะทุกคน ไปครับ ไปดูกันครับว่า จะได้นิโก้วิลเลียมไหมทุกคน ไปครับ สามแสงเหมือนเดิมนะทุกคน หนึ่งครับ ตามหาสุดยอด ดาวรุ่ง ยูโรนะทุกคน สองครับ สามครับ แสงสามยังไม่ขึ้นผมไปแล้ว สเปนครับ ซี ดี เอ็ม ครับ โรดี้ครับ พลาดแล้วครับ นิโก้วิลเลียม ผมไม่ได้แล้ว โรดี้นะ หนึ่งร้อยหนึ่งนะ ร้อยเอ็ดนะ ร้อยเอ็ดทุกคน โอ้ เก้าร้อยล้าน ดูสแต็กกันดีกว่าครับ ฝีเท้า เก้าสอง นะ ตั้งรับ ร้อยสี่ นะ โอเคครับ เป็นกลางรับนะทุกคน การประกบตัว ร้อยสิบสอง นะ การที่เคลื่อนแบบยืน ร้อยเก้า นะครับ การรับรู้ ร้อยหก โอเคนะทุกคนได้นะตัวเนี้ย ผมเอาไปเล่นนะครับ ผมเอาไปเล่นเลยดีกว่าตัวเนี้ย กลางรับผมขาดพอดีเนี่ยครับ ปานกลางนะทุกคน ตั้งรับสูงนะตัวเนี้ย ดีครับดี ใครได้ถือว่าดีครับตัวเนี้ย อ่า แล้วก็มีผมไปเลื่อนเจอคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งนะครับ เขามีน้องคนหนึ่งบอกให้ผมจัด จัด tier ผู้รักษาประตูนะ น้องเขาหาผู้รักษาประตูอยู่ แต่ผมก็ยังไม่ทำคลิปให้น้องเขานะครับ ผมไม่ลืมนะ ผมไม่ลืมเดี๋ยวผมทำ ทำคลิปจัด tier สิบผู้รักษาประตูให้นะครับผมคลิปหน้านะ คลิปนี้นะก็น่าจะมีแค่นี้ครับผม คลิปหน้าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำอะไร อยากให้เปิดแพ็คไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ